พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับ วันนี้นะครับจะให้ความรู้เกี่ยวกับครับผมคดีแพ่งเรื่องคดีอาญานะครับผมเราจะเห็นตามมาตรา 44/1 ในกรณีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์นะครับยื่นฟ้องต่อจำเลยต่อศาลนะครับผมว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นนะครับให้จำเลยนั้นได้รับโทษนะครับเป็นกรณีที่ ความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายจิตใจหรือได้รับความเสียหายแก่ชื่อเสียงนะครับผมเหมือนที่ผมให้ความรู้มา คลิปที่หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผมแต่การพิจารณาคดีแพ่งนะครับผมถ้าเป็นคดีที่มีความยุ่งยากมากในการเรียกค่าเสียหายมากนะครับผม ในส่วนในทางปฏิบัติและทนายนะครับผมก็จะไปยื่นฟ้องเป็นคดีแพ่งด้วยนะครับผมจะให้ความรู้ตามมาตรา 46 นะครับผมแห่งกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับผมในการพิจารณาคดีแพ่งนะครับศาลจำต้องถือข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคำพิพากษาส่วนอาญานั้นหมายความว่านะครับผมการพิจารณาคดีนะครับผมว่าจำเลยจะต้องรับผิดในค่าสินไหมทดแทนหรือไม่หรือว่าจำเลยเป็นฝ่ายถูกหรือเป็นฝ่ายผิดศาลแพ่งนะครับผมก็จะชะลอการพิจารณาไว้ก่อนเพื่ออะไรนะครับเพื่อฟังคำพิพากษาของคดีอาญาครับผมว่าคดีอาญามีความเห็นอย่างไรนะครับผมว่าจำเลยเป็นถ้าจำเลยเป็นฝ่ายผิดในคดีอาญานะครับหรือว่าจำเลยเป็นฝ่ายละเมิดนะครับผมทำให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์นะครับผมในการเรียกค่าเสียหายดังกล่าวนะครับผมเกี่ยวกับการผิดสัญญานะครับผม เกี่ยวกับการผิดสัญญานะครับผมทั้งจำเลยในการออกเช็คนะครับผมเช่นการออกเช็คให้ชำระเงินนะครับผมให้ศาลได้ตัดสินว่าคดีเช็ค มีการที่ไม่มีการชำระเงินตามเช็คจริงออกเช็คที่ไม่มีการใช้เงินนะครับผมแล้วศาลแพ่งนะครับก็จะถือข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคดีอาญานะครับผม เพื่อฟ้องนะครับเรียกค่าสินไหมทดแทนอาจจะเป็นจำนวนเงินที่นอกเหนือจากตัวเช็คที่จะต้องรับผิด นะครับผม ซึ่งเป็นการฟ้องเพิ่มเติมในทางแพ่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ที่ให้ความรู้ไปท่านก็สามารถนำความรู้นี้ไปใช้ได้นะครับผมในการยื่นฟ้องคดีแพ่งจำต้องถือข้อเท็จจริงในคดีอาญานะครับผมสุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวล ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือให้ท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความวิถีพุทธ และเนติบัณฑิตไทยนะครับสวัสดีครับ